โอไฮโอก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับตามเช่นเคยวันนี้อยู่กับเกม ฟีฟาย อีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับทุกคนแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยติดตามผมก่อนเลยนะครับทุกคนถ้ายังเพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องผมก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนกิจกรรมใหม่ที่เข้ามามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกกิจกรรมศึกเคโอไนท์นะครับซึ่งก็จะไปแล้วด้วยนะครับทุกคนก็คือพวกไอ แบบต่อสู้แล้วก็รับกล่องรางวัลนะครับทุกคนต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นนี่กิจกรรมปาร์ตี้ฉลองแชมป์นะครับทุกคนให้เราสะสมเก็บโทเก้นนะครับถามว่าได้มายังไงมันเป็นโทเก้นเข็มขัดนักสู้เคโอไนท์นะครับทุกคนสีเทาๆออกขาวๆเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าให้เราเนี่ยทำการสังหารศัตรูในโหมดทั่วไปนะครับแล้วก็จะได้ตัวโทเก้นนี้มานะครับทุกคนแล้วเราก็จะทำการแลกรางวัลได้นะครับจะมีอะไรบ้างก็จะมีนี่เลยครับกล่องสมนี่เฟี้ยวมากเลยครับทุกคนเป็นระดับสีทองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวกกล่องอันนี้นะครับกล่องที่เปิดในล็อบบี้แล้วก็ตู้ไอ้มันเป็นไอ้โทเก้นที่เอาไว้สุ่มในตู้สุ่ม skin ปืนนะครับทุกคนก็อย่าลืมแลกกันด้วยนะครับทุกคนหลังจากนี้นะครับกิจกรรมที่ก็จะเข้ามาแล้วก็คือนี่กิจกรรม World Series Free Fire นะครับทุกคนนี่จะเข้ามาแล้วนะครับทุกคนนี่ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราคุยกันเลยนะครับทุกคนอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นล็อกอินรับตัวละครทดลองสูงสุดสามสิบวันเลยนะครับทุกคนมีตัวอะไรบ้างก็คือมีหลายตัวเลยนะครับทุกคนนี่คือมีนี่มีแบบตัวละครที่แบบมากับการ collab กับคนจริงด้วยนะครับทุกคนอย่างเช่นนี่ตัวละครที่คนส่วนใหญ่ชอบมากเลยครับนี่ ดี เจ อโลกนะครับทุกคนหรือคนส่วนใหญ่บางคนก็เรียกแอร์ล็อกด้วยนะนี่ก็จะมีให้เราทดลองแบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนนี่แล้วก็จะมีโคโน่ที่ทุกคนส่วนใหญ่เกลียดแต่เดี๋ยวนี้ก็คือโดน nerf ไปแล้วนะครับทุกคนนี่แล้วก็มีจานเคด้วยนะครับนี่ศาสตราจารย์เคยืนเฟี้ยวมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีพวกแจโจต้าสกายเลอร์อะไรก็ว่าไปนะครับทุกคนนี่ เมื่อกี้ผมใกล้จะบอกว่าสกายวิงแล้วนะทุกคนชื่อมันคล้ายกันดีเนาะ แล้วก็นะครับทุกคนจะมีนี่ด้วยโอ้โหมีทดลองพวกตัวละครอื่นๆนะครับทุกคนซึ่งจะมีวูคองให้เราทดลองด้วยนะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยคือค่อนข้างจะโกงมากเลยนะครับทุกคนแล้วก็นะครับไม่ได้มีแค่ทดลองอย่างเดียวนะครับทุกคนคือจะไม่มีการแค่ทดลองอย่างเดียวนะครับจะมีการแบบแจกฟรีถาวรด้วยเลยนะครับทุกคนนี่จะเป็นนี่นะครับล็อกอินรับตัวละครฟรีนะครับทุกคนน่าจะเป็นการสุ่มหรือเลือกไม่รู้นะครับทุกคนเพราะผมเท่าที่ผมรู้เนี่ยผมกดไปบนกล่องปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบว่ากล่องรับตัวละครซึ่งจะเป็นตัวรูปของวูคองนั่นเองนะครับทุกคนก็คือหงอคงเนี่ยซึ่งผมบางทีผมก็คิด ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะแจกเป็นตัวละครวูคองเลยก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบว่าให้เราสุ่มจากตัวละครที่มีรูปตั้งหลายรูปอยู่เนี่ยนะครับทุกคนก็นะครับอย่าลืมมารับกันด้วยนะครับทุกคนอย่างนี้นะครับกิจกรรมใน ฟีฟาย ช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับทุกคนนี่ แล้วก็ยังมีให้เราเก็บโทเก้นใหม่ด้วยนะครับกิจกรรมพวกนี้ก็จะมาแบบพรุ่งนี้แล้วก็มาค่อยๆกันมาเลยนะครับทุกคนนี่ก็จะมีพวกแลกรางวัลต่างๆนะครับทุกคนนี่ให้เราเก็บโทเก้นจากการแบบพวกสังหารศัตรูอะไรประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่ก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนแล้วก็ยังมีกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาอีกเยอะเลยนะครับทุกคนก็นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับทุกคนเอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอจบกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วครับเอาละครับไปแล้วครับสวัสดีครับ